กราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวกรอบพระสมเด็จประซุ้มลงยานะครับผม ตัวองค์ตัวการอัดพลาสติกก็จะมียางแดงนะครับโฟมแดงอยู่ข้างในนะครับ ด้านข้างจะประมาณนี้ ด้านหลังเห็นสังเกตโฟมแดงข้างในนะครับผม แผ่นกระแทกสำหรับพระผงนะฮะ ตัวองค์พระจะเป็นลูกค้าบอกว่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ส่วนพระตัวเต็มจะเห็นชัดๆเดี๋ยวผมขึ้นไว้บนปกของคลิปเลยนะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะฮะที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วน QR code ของ LINE แอดกับเบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้บนคลิปให้เลยนะครับผมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ